สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Match Point นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 นะครับ
ครับผม
วันนี้อยู่กับอาจารย์เพชรมานะฮะแล้วก็ผมยุทธชัยจิรขวัญชัยครับ
ครับ ครับ ตอนนี้คุณสรุตก็ไปละลายอยู่ที่อังกฤษนะ
กำลังเดินทางกลับแล้ว
เออใช่
แต่จริงๆนี่ต้องบอกเลยนะเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากนะ
ครับผม
เขาไปดูฟุตบอลต่างประเทศที่อังกฤษ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าที่เขาไป2นัดเนี่ยเขาชมเนี่ยเขาได้ดูแค่ลูกเดียวนะ
ครับ <laughs> จริงเหรออ๋อเออใช่ใช่
เอ้า ก็ไปดูเกม UCL วันนั้นแมนยูก็เปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิก 0-1 เมื่อคืนไปดูแดงเดือด
เออ เออ เอาตาย
มันก็ดันไม่เดือด จบ 0-0
อืม เออแล้วเขาจะได้อะไรกันแมตช์นี้บ้างไหมเนี่ย
เอาตรงๆนะ
เออ
เกือบ 200,000 เนี่ยแต่ได้ดูลูกเดียวเนี่ย ไม่โอเคนะเอาเนาะ
<laughs>
ไปอังกฤษทั้งทีน่ะ
เออใช่เพิ่งนึกออกนะอย่างอาจารย์ยุทธบอกมาก็เออเออเออใช่ใช่ใช่สองแมตช์นะได้ดูลูกเดียว
ฮะ ครับ ใช่ฮะ
อืม <laughs> เลยทำคอนเทนต์เดินไปเดินมา
ครับผม
เล่นไม่มีอะไรเออ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขากลับมาแล้ว
กลับมาละครับผม
นะครับ อ่ะก็พูดถึงแดงเดือดโอเคเมื่อคืนนี้
ครับผม
นะฮะก็เซ็งเลยวันนี้ไม่ใส่เสื้อเลยวันนี้ใส่ท่าเรือดีกว่าว่าท่าเรือนี่ 4-1
โกรธ ท่าเรือ 4-1 เออสุดมันเลยเมื่อวาน
<laughs> สุดมันเลยนะฮะอ่ะเกมแดงเดือดเมื่อคืนครับอาจารย์
<laughs> ครับ
ที่แอนฟิลด์
อ่าฮะ
โอ้ก่อนลงสนามนี่ต้องบอกว่า ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย
เออ
ทางฝั่งลิเวอร์พูลนี่ดูเหนือกว่าเยอะมาก
น้ำหนักเทียบปอนด์ต่อปอนด์นะทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างไม่ว่าสนามที่แข่ง ฟอร์มการเล่น
ความพร้อมนักเตะ
ตัวผู้เล่นนะแล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยมันเอียงมาทางลิเวอร์พูลหมดเลย
แล้วทำไมมัน 0-0 ฮะ
นะ คนนี้มั้งครับ
ครับ
<laughs> คนนี้แหละฮะ จำเลยที่หนึ่งจะได้ไหมนูนเยส
ครับ ก็เสมอไป 0-0 นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสลุ้นทำประตูทั้งหมดโอกาสยิง34 ครั้งตรงกรอบ
ถือว่าเยอะสูงนะ
8 ครั้ง
ครับ
นะฮะส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยโอกาสยิง 6 ครั้งตรงกรอบ 1 ครั้งนะครับก็ทำให้แมนยูเสมอเป็นนัดแรกในซีซั่นนี้นะ
ครับผม
เพราะก่อนหน้านี้เล่นในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยมีแต่ชนะกับแพ้
16 นัดคือชนะ9แพ้7นะฮะ
นะขณะเดียวกันเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถือว่าเสียสถิติในแอนฟิลด์นะครับที่สำคัญนะฮะปกติเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยจะทำประตูได้ตลอด
ครับ อ่า
35 นัดติดต่อกัน
ครับ
เมื่อวานนี้นัดที่36ทำไม่ได้
เนี่ยฮะ ก็น่าเสียดายนะเมื่อวานนี้สำหรับคนที่ได้ดูเกมก็จะรู้ว่าคือจริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นเกมของลิเวอร์พูลแทบจะฝ่ายเดียวเลยโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสบุกขึ้นมาได้และมีโอกาสยิงจากลูกฮอยลุน
โอ้ มีจังหวะลูกลาสมุทฮอยลุนนะ จังหวะนั้นก็ต้องชื่นชมอาริซอนเบเกอร์
คืออันเนี้ย
ไม่งั้นคาบ้าไปเรียบร้อยแล้วฮะ
คือเป็นคิดว่า เป็นอลิซงเบเกอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลไม่สมควรที่จะขาดเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าได้ในฤดูกาลนี้เนี่ยได้โชว์การเซฟเยอะมาก
อืม
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์ยุทธบอกว่าลูกนั้นถ้าเกิดฮอยลุนแปเข้า
ครับ
นะพี่ว่าเกมเดือด
อ่า
กลายเป็นแบบ ว่าลิเวอร์พูลอาจจะพลิกกลับมาชนะแบบ
ครับ
สกอร์มโหฬารเพราะว่าคงดาหน้าใส่แต่เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับ
อืม
มีความระมัดระวังในเกมอยู่เหมือนกัน
อืม
นะฮะคือไม่บุ่มบามแต่เมื่อวานนี้บรรดาแนวรุกของ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะดูขาดเกิน
เล่นกันไม่ออกนะ ทั้งซาร่ายิงซาร่าเนี่ยใส่ที่แอนฟิลด์เนี่ย เวลาลงเล่นแอนฟิลด์เนี่ยยังไงซะเขาต้องมีประตูหรือว่าถ้าไม่มีประตูก็ต้องมีแอสซิสต์
อ่า ถูก
แต่เมื่อวานก็เป็นเกมที่ซาร่าไม่มีทั้ง2อย่างเลย
อ่าฮะใช่
นะครับผมก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขัน ที่ในมุมของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่พอใจแน่นอน
ครับผม
ส่วนในมุมของแฟนยูไนเต็ดค่อนข้างจะแฮปปี้
โอเคนะโอเคนะ
ถือว่ารับได้
ถือว่าโอเค
กับสภาพทีมโอ้โหก่อลงสนามคุณขาดบรูโน่แฟร์นันเดสติดโทษแบน
เออ
คุณขาดแฮร์รี่แม็กควาย
เออ
คุณขาดตัวหลักอย่างกาเซมิโร่
ใช่แต่เมื่อวานนี้ Man of the Match นะฮะต้องยกให้วารานเมื่อวานนี้วารานนี่ดีจริงๆคือเก็บหมดลูกเลียดลูกโดง
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เอริกเทนฮากไม่ใช้งานฮะ
อาจจะมองไม่เห็น <laughs> มองข้าม
คือช่วงหลังเซนเตอร์เนี่ยแม็กควายเราเข้าใจได้ด้วยฟอร์มนะแต่ว่าตัวคู่แม็กควายบางเกมก็เป็นลินเดเลิฟ
เออ ครับ อ่า
บางเกมก็เป็นจอห์นนี่อีแวนส์
ครับ
แม้กระทั่งเซนเตอร์ไม่มีก็ยังเอาแบ็กซ้ายลุคชอมาเล่น
เออ
โดยที่ข้ามหัวลาเฟลวารานแล้วต้องบอกว่าวารานก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เจ็บ
เขาคือใคร ไม่แต่วารานคือใครเมื่อกี้อาจารย์ยุทธก็ก่อนเข้ารายการก็พูดนะ
วารานนี่แชมป์โลกแชมป์ยุโรป
อ่า เออ
กับมาดริดกี่สมัยกับฝรั่งเศสได้กี่ถ้วย
เออ world class ไงเออนะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีนะที่เอาวารานกลับมาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามาจับคู่กับแม็กควายตอนนี้ซึ่งแม็กควายเนี่ยตอนนี้ถือว่าพลิกฟอร์ม
นะ ความมั่นใจมาแล้ว
เออนะน่าจะทำให้แมนยูแข็งแกร่ง
เพราะจริงๆอะเทนฮากก่อนนี้หลายคนก็ต้องข้อสังเกตเฮ้ยทำไมตัวดีๆคุณไม่ส่งลง
มากขึ้น ครับ เออ
นะฮะโอ้เมื่อวานนี้นะนั่งฟัง
เออ
ภาคบรรยายทางทูวิชั่นนะ
อ่า
เปิดเข้าไปจังหวะนี้ติดวารานจังหวะนี้วารานสกัดออกมาได้คือแบบอะไรมันติดอยู่ตัวเดียวเลยอะ
เออ
หงุดหงิดอะ
เออ นะมาดูสถิติกันหน่อยไหมฮะจันยุทธนะครับสถิติเกมแดงเดือดนะฮะเมื่อวานนี้ที่เสมอกัน
ครับ
0-0 นะครับครองบอลนะครับลิเวอร์พูลเหนือกว่า 68-32%
อันนี้ปกติ
โอกาสยิงนะฮะเมื่อกี้ได้แจ้งแล้วนะครับ34 ครั้ง เข้ากรอบ 8 ส่วนแมนยู 6 ครั้งเข้ากรอบ 1 นะครับผ่านบอลทั้งหมดดูสิครับ 607 ต่อ 293
ก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ
เคลียร์บอลนี่อันนี้เข้าใจได้มันต้องมาฝั่งแมนยูอยู่แล้วเพราะว่าโดนบุกอย่างเดียวเคลียร์บอลไป45
ใช่ฮะ
ครั้งผู้รักษาประตูเซฟครับ ก็8-1 นะแต่อาริซงจังหวะนั้นที่ฮอยลุนชาร์จจ่อๆอันนั้นถือว่าสำคัญมาก
ใช่ครับ
นะครับส่วนโอนาน่าเซฟ8ครั้งก็ไม่แปลกแต่ก็มีช็อตเวอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
มีช็อตเวอร์อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่มุมนี้ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์ยุทธ
โอ้โห 12-0
ครับผม
แมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ไม่มีลูกเตะมุมเลยนะครับ
เออ
ผมชอบมากแล้วทีมงานนะ
อ่าฮะ
รถบัสยูไนเต็ด
เอ๊ะทำไมเขาทำอย่างนี้
เอ้ย
ทำไมเขาทำอย่างนี้ทีมงาน ดูสินะ
นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลโอกาสที่อาจารย์เพชรบอกไปเนี่ยยิงใส่แมนยู34 ครั้งตลอดเกมเนี่ย
ครับ
ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้
ครับผม
นับตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004คืออาจจะมีบางเกมที่ลิเวอร์พูลยิงมากกว่านั้นแต่ว่ายิงประตูทำประตูได้แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมที่ทำประตูไม่ได้แต่ใช้โอกาสมากที่สุด
ครับผม อ่า อ่าฮะ อืม
ส่วนหลังเกมเจอร์เก้นคล็อปบอกครับก็ชื่นชมเกมรับของยูไนเต็ด
อ่ะ
ขณะที่เทนฮากบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีแต่แมนยูก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกัน
ใช่ถ้าเกิดจะรู้จังหวะสวนแม่นๆแล้วกองหน้าสามารถจัดการได้ก็โอเคแต่เมื่อวานนะมีอีกคนหนึ่งนะที่
ครับ
ฟอร์มอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ชื่นชมนิดนึงตรงที่ว่าแอนโทนี
อือฮึ ครับ
เขาไม่พยายามที่จะโชว์ <laughs> เขาจะไม่พยายามที่เขาจะเล่นแบบว่าพยายามเล่นแบบปกติอ่ะ
เอ้า คือเมื่อวานไม่หมุน
ไม่มี
ไม่มีหมุน
ไม่มี
แล้วเขาจะหงุดหงิดไหมนะถ้าเกิดเขาลงสนามแล้วเขาไม่ได้หมุนเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเขากลับบ้านไปเขาก็ฟิวฟิวฟิวอยู่ที่บ้านได้นะ
ครับผม อีกหนึ่งประเด็นหลังเกมนะฮะกรณีของเฟอร์กิลฟานไดค์กับรอยคีน
ครับ อ่าฮะโอเคเฟอร์กี้ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลนะฮะให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ คือก็ผิดหวังแหละนะฮะที่ไม่ชนะนะแสดงความไม่พอใจกับผลการแข่งขันอย่างชัดเจนโดยบอกว่าหงุดหงิด 100% เพราะทีมครองบอลมากกว่าและโอกาสมากกว่าชัดเจนส่วนแมนยูเนี่ยรอแต่สวนกลับ
ครับ อ่า
นะครับและบอกประโยคเด็ดว่าแบบว่าแซะนะฮะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ามีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวมั้ง ที่ต้องการอยากชนะในเกมแดงเดือด
อืม
นะครับก็จริงๆแล้วมองกันอย่างแฟร์ๆนะ
ครับ
เขาก็ ไม่ถูกนักผมมองว่าถ้าคุณ
อืม
นั่นคือแสดงให้เห็นว่าแมนยูเนี่ยเขายอมรับว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่เหนือกว่า
ครับ
คุณมาเปิดหน้าแรก
เขาก็ต้องเล่นแบบนั้น
ถูก
คือประเด็นนี้คือก็มีแฟนบอลก็ไปแซวแบบโอ้โหมาเล่นแบบนี้นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราก็ทราบกันดีนะครับถ้าลองคุณมาเปิดหน้าแรกอ่ะเดี๋ยวมันก็เหมือน2ปีก่อน
อืม ครับ
5-0 เหมือนกับปีที่แล้ว
เละ
7-0
เละ
ใช่ไหมฮะคือแมนยูเนี่ยเขาก็เล่นตามแท็กติกของเขา
นะฮะ รัดกุมต้องเล่นรัดกุม
นะฮะด้วยองค์ประกอบทีมที่มันก็ไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่าง
นะฮะ
นะฮะบวกกับสถิติที่มาเล่นที่แอนฟิลด์ในช่วงหลังด้วย
ครับ
นะฮะลูกเกมมันก็ต้องแบบนั้นนะฮะเขาบอกนอกจากนี้เนี่ยฟานไดค์ยังวิ่งตามเข้าไปต่อว่าอังเดโอนาน่าด้วยนะครับผู้รักษาประตูแมนยู
อืม อ๋อ
บอกว่าเป็นเพราะนายเนี่ยเราถึงได้เล่นฟุตบอลกันแค่ครึ่งชั่วโมงในเกมนี้
อืมอืมอืม
นะฮะ
ปะโถก็
แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกนะคือไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย
เออ แท็กติกใช่ไหม
คุณไปว่าอะไรเขาไม่ได้หรอก
เออถูก
มันเป็นเรื่องปกติมันเหมือนสมมติว่าทีมแชมป์ต้องไปเจอกับทีมบ๊วยอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คุณจะไม่ก็เปิดหน้าแรกมันก็ตายสถานเดียวนะ
ขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันขออนุญาตยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าในแมตช์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์
ครับ
ไทยเจอญี่ปุ่น เปิดไหม เฮ้ยลุย
เปิดเปิด เปิดเปิดแน่นอนโดนเรียบร้อย
<laughs> เปิดปุ่ม
นะฮะ
<laughs> นะ
ก็แต่ว่าเข้าใจนะคงเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดในเกมอ่ะแต่จริงๆอ่ะคือผมว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลทีมแบบที่ดูแบบเหนือเหนืออย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าไอ้เกมแบบเนี้ยคุณต้องเจออ่ะ
ใช่ มันทำไม่ได้ มันเจออยู่แล้ว
มันเจออยู่แล้วโดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านคุณแล้วทีมที่เป็นรองเขามาเยือนอ่ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยวันไหนคุณไม่ชนะเนี่ยคุณก็ต้องไปด่าทีมฝั่งตรงข้ามตลอดเลยเหรอ
มันมีทีมโรคจิตอยู่ทีมเดียวณปัจจุบัน
ครับ อือฮึ
ที่เขาจะเปิดหน้าแรก
เฮ้ย ขนาดเหลือ9คนก็ยัง
เหลือ
<laughs> ชอบมากเลย
เก้าคนเล่นอย่างเรา
เหลือ9 คนเหลือ10คนแล้วช่วงหลังนี้ขยันโดนใบแดงนะล่าสุดก็ยังอุตส่าห์มีอีกนะ
มี
และไอ้ตัวนี้ก็ได้ข่าวเพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาด้วย
เอาอีกละ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกละนะคือเขาอยากพักยาว
ครับ
นะครับหมายถึงอีบิสุมานั่นเอง
ไปที่รอยคีนบ้าง
ครับรอยคีน
รอยคีนเนี่ยช่วงหลังจริงๆก็ด่าทีมตัวเองนะแต่เมื่อวานปกป้องทีมตัวเอง
ไม่เอางี้เอาจริงๆนะจันยุทธรอยคีนด่าหมดอะ
ครับ เผลอๆวันไหนคุณหยิบหาที่ลงไม่ได้กระด่าตัวเองนะ
มองกระจกแล้วซัดเลย
ครับผม
โธ่ไอ้หนวด <laughs> นะงานนี้รอยคีนอดีตกัปตันแมนยูนะครับซึ่งเป็นกูรูวิเคราะห์อยู่ที่ห้องส่งสกายสปอร์ต ต่อกับคำสัมภาษณ์ของฟานไดค์โดยบอกว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ด้วยความหยิ่งยโส
อืม
นะครับเพราะต้องไม่ลืมว่ากำลังเล่นกับสโมสรที่ได้แชมป์ลีกครั้งเดียวในรอบ30กว่าปีนี่
ก็ตอบกลับแล้วว่าเฮ้ยคุณเนี่ย30 ปีหลังเนี่ยคุณแชมป์ลีกสูงสุดครั้งเดียวนะ
นะครับแมนยูไนเต็ดอยู่ในสถานะที่ยากลำบากก็จริงแต่ก็เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลที่เคยเป็นอยู่หลายปีแล้วก็เคยมีความสุขที่ได้ผลเสมอเหมือนกัน
ครับ
การพูดว่ามีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่ต้องการชนะมันไม่ใช่เพราะแมนยูไนเต็ดนะครับจริงๆก็มีโอกาส1หรือ2ครั้งเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็จบสกอร์ไม่ได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเลขบน
อืม
scoreboard แหละ
ครับ
คุณจะยิง50ครั้งก็ได้นะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันไม่เข้าก็คือ0นะขณะที่แดเนียลสเตอริชเนี่ยที่นั่งข้างๆใช
นะฮะ อันนี้ก็เป็นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลแล้วก็คนที่นั่งอยู่ข้างๆในห้องส่งด้านซ้ายมือนะฮะ
่นะครับ เขาก็ดูแบบเหมือนกับให้เบาเบานิดนึงแต่คิดว่าแดเนียลสเตอริชก็
ครับ สเตอร์ลิคงแบบอาจารย์อาจารย์เบาได้เบาเบาได้เบา
ไม่คิดว่าการให้สัมภาษณ์ของฟานไดค์เป็นการดูหมิ่นนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะรอยคีนนั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยวรอยคีนลุกขึ้น
ครับ
<laughs> การเข้าอีกนะ
ก็เกมจบไปไม่มีปัญหาค่อยไปว่ากันต่อสัปดาห์หน้าซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยลิเวอร์พูลก็เจอโปรแกรมหนักนะฮะ
ครับ ผมเชียร์คุณเต็มที่
เล่นในแอนฟิลด์เจอกับ อาร์เซนอล
ผมเชียร์คุณเต็มที่
เดี๋ยวจะเอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมา
โอ้โหขอเถอะ
ครับ แต่มัวแต่แย่งกันไปแย่งกันมา
<laughs>
ระวังไอวิลล่าคาเฟ่นะโอ้เมื่อวานนี้โดนก่อนก็กลับมาชนะ 2-1 นะ
บทพิสูจน์นะวิลล่านะเอ๊ะเล่นในบ้านดีแล้วนะเวลาไปเล่นนอกบ้านจะเป็นยังไงเมื่อวานเจอเบรนท์ฟอร์ดทีมที่เล่นในบ้านถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
วิลล่ายังกลับมาชนะ นะครับ
ต้องระวังนะฮะมัวแต่ไปว่าจะเป็นอาร์เซนอลจะเป็นลิเวอร์พูลจะเป็นแมนซิตี้ผมว่าระวังไอ้วิลล่านี่แหละ
<laughs> นะฮะ
พูดถึงอาร์เซนอลครับเมื่อคืนก็เตะก่อนคู่แดงเดือด5
ครับ
ทุ่มครึ่งส่วนอาร์เซนอลลงสนาม3 ทุ่ม
ครับ
เล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเจอไบรตัน สถิติ 3 ปีหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลแพ้ไบรตันในบ้านตลอดเลยนะ
ฮะ
แต่เมื่อวานนี้อาร์เตต้าแก้ลำมาดีฮะ
ครับ
ชนะ 2-0 ได้จากแกเบรียลเชซุสและไคฮาแวร์ตซ์2ลูกในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
ซึ่งจริงแล้วถ้าเกิดสมมติว่าในแง่การวิเคราะห์เราก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่ามายุบตอนท้ายแค่นั้นเองซึ่งอาร์เซนอลเป็นบ่อยแต่เมื่อวานนี้ก็คือสรุปคือไม่ยุบและรูปเกมเนี่ยดีกว่าโดยเฉพาะครึ่งแรกนี่โอ้โหแบบ
ครับ มาก่อนหน้านี้คู่แดงเดือดเนี่ยลิเวอร์พูลโอกาสลุ้นยิง 34 ครั้งก่อนเข้าห้องส่งเนี่ยผมไปดูอาร์เซนอลโอกาสลุ้นยิง 20 กว่าครั้งอ่ะ เหนือก็ไบรตันหลายช่วงตัวเลยฮะ
ครับผม นะไคฮาแวร์ตซ์นะครับก็ยิงประตูชัยนะฮะหลังเกมเนี่ยไคฮาแวร์ตซ์แนวรุกทีมชาติเยอรมันยอมรับว่าเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อตอนที่ย้ายมาใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้พร้อมลงเล่นนะฮะด้วยความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับบรรดาพวก
ครับ ช่วงหลังก็มี
โอเคนะ
สกอร์สำคัญนะอย่างเมื่อวานนี้ลูก
ครับ
2-0 นี่ก็เพราะไอตอน 1-0 เนี่ยตอนนั้นก็ไม่รู้อ่ะอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะอาจจะมียุบท้ายเกม
ก็เชื่อว่ากองเชียร์อาร์เซนอลที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็เสียวเพราะว่าประวัติศาสตร์มีอยู่แล้วชอบยุบไง
ครับ แต่พอได้ 2-0 จากไคฮาแวร์ตก็เคลียร์เลย 3 แต้มแน่นอนนะครับ
สบายใจแล้ว นะครับในขณะที่เดแชบี้นะครับผู้จัดการทีมของไบรตันนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าลูกทีมของตัวเองเนี่ยที่มีสถิติครองบอลต่อเกมสูงสุดในลีกฤดูกาลนี้แต่กลับถูกอาร์เซนอลแก้ทางอย่างยอดเยี่ยม
ครับ
อาร์เซนอลลบฝันร้ายที่เคยแพ้ไบรตันคาบ้านมา3นัดติดเลยนะฮะหยุดสถิติยิงติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกของไบรตันไว้ที่32นัดขณะที่ไบรตันนะครับมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว
ครับ
นะทั้งเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เซนอลนะครับขยับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงและมีเกมต่อไปเจอกับหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดของฤดูกาลก็คือการไปเยือนลิเวอร์พูลของจานยุทธนั่นเอง
นะครับพูดถึงไบรตันเนี่ยมีสถิติเสริมก่อนนิดนึงก่อนลงสนามเจออาร์เซนอลเมื่อวานเนี่ยไบรตันเป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้นะ
นะฮะ ครับ
ยิงได้ทุกนัด และก็เสียประตูทุกนัด
ครับ
แต่เมื่อวานเนี้ย ยิงไม่ได้ แต่ยังเสียประตูเหมือนเดิม
แล้วก็ <laughs> ยังเสียประตูเหมือนเดิม
นะฮะคือเป็นทีมที่เห็นเลยนะว่าคือความเสถียรน่ะยิงได้ก็พร้อมเสียยิงได้ก็พร้อมเสียแต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าทีมของเดอแชบี้เนี่ย ยังไม่ดีเหมือนกับซีซั่นที่แล้วนะ
เมื่อฮะ นะครับผมมาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ
ครับ
อาร์เซนอลครับกลับไปเป็นจ่าฝูงนะฮะด้วยคะแนน39คะแนนนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับกับแอสตันวิลล่าเนี่ยมี38คะแนนเท่ากันแต่ผลต่างประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่านะครับแมนซิตี้อันดับ4ครับสเปอร์อันดับ5นะฮะแล้วก็นิวคาสเซิลอันดับ6และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เสมอเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้นะครับก็มาอยู่ที่อันดับ7
ครับ ครับ คือสัปดาห์นี้ได้ดูผลการแข่งขันเนี่ยหัวตารางก็ที่พลาดคือแมนซิตี้
ครับ
แล้วแมนซิตี้พลาดน่าเกลียดมากนะเกมวันเสาร์อาจารย์
โอ้โห
นำ 2-0 ไปโดนพาเลสตีเสมอ 2-2 เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบ
ฮะ
ในเกมที่ไม่มีฮาแลนด์ไม่มีโดกู
คือ จังหวะสวนของพาเลสแล้วก็คือจุดโทษท้ายเกม
ครับแล้วก็มีลิเวอร์พูลแมนยูที่เสมอนอกนั้นก็ชนะหมดทั้งอาร์เซนอลวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์
ครับ
และก็นิวคาสเซิล
ฮะ
นะหัวตารางจริงก็ 1-7 นี่มันก็ห่างกันอยู่แค่ประมาณ 11 แต้มก็ถือว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะเนี่ย
นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีแข่งไม่จบ1คู่
ใช่คู่
เป็นเกมระหว่างบอร์นมัธกับลูตันทาวน์ที่ไวตาลิตี้สเตเดียม
ครับ เนื่องจากที่กองหลังกัปตันทีมของลูตันล็อกเยอร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาฟุบคาสนาม
ครับ
น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับคริสเตียนอีริกเซนที่เป็นนะฮะนั่น
ก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจ
คือ ซึ่ง จริงๆล็อกเยอร์เนี่ยเคยมีอาการนี้มาแล้วหนหนึ่ง
ผมจำได้เกมชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้น
ถูก
วันนั้นก็คาสนามเลย
ครับผมนะอันนี้ก็ต้องดูแต่ว่าแต่คือทุกคนสบายใจได้เพราะว่าคือเขาเริ่มรู้สึกตัวตั้งแต่ตอนหามไปละ
ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นตอนช่วงต้นครึ่งหลังณเวลานั้นสกอร์ระหว่างบอร์นมัธกับลูตันทาวน์เสมอ 1-1 นะฮะซึ่งผู้ตัดสินก็คือยกเลิกเกมนั้นไปเลย
ครับ เออ อืมอืม
นะซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นลีกอื่นเนี่ย จะต้องกลับมา
แข่งต่อ
แข่งเริ่มณจุดนั้นแล้วต้องเซตตัวผู้เล่นด้วยตัวนั้นนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เว้นแต่ว่ามีเหตุจำเป็นอย่างล็อกเยอร์เงี้ยคงกลับมาเล่นไม่ได้
อืม หรือไม่ก็เอาล็อกเยอร์มานอนบนสนาม
อันนั้นคงไม่ไหว
ก่อน <laughs> เออ
แต่ผมก็เพิ่งทราบนะ
ครับ
เพราะก่อนนั้นเนี่ยมันมีลาลิก้าสเปนคู่หนึ่งเกมระหว่างกรานาดากับบิลบาสัปดาห์ที่แล้วเอง
อ่า อ่าฮะ
นะฮะก็มีแฟนบอลในสนามเนี่ยเขาเสียชีวิต
ครับ
คือฟุบคาสนาม
เนี่ย
ทำให้เกมก็ต้องเลิกไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยบิลบาบุกมานำ 1-0 ตั้งแต่ช่วงต้นเกม
อืม
พอกลับมาแข่งใหม่เขาไปเซตกันณ จุด
เวลานั้น
เวลานั้นแล้วสกอร์ตอนนั้นบิลบาก็นำอยู่
อ่า
1-0 เล่นต่อจนจบสุดท้ายกรานาดามาตีเสมอ 1-1 ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น
อ่า อ่า ต้องแข่งต่อแต่นี่
แต่พรีเมียร์ลีกมันมีกฎอีกแบบนึงฮะ
กฎข้อเขาเขียนว่าข้อ L15 นะครับว่าเกมใดๆที่ถูกยกเลิกโดยได้รับความยินยอมจากผู้ตัดสินจะต้องเล่นใหม่
ครับ เล่นใหม่นี่คือเอามาเซตเวลากันเขี่ยบอลตั้งแต่นาทีแรก
เออซึ่งอันนี้เนี่ยโอเคเข้าใจได้เพราะว่าผลยังมันยังเสมอกันอยู่ถูกไหมมันไม่มีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
ครับ เกิดมีเหตุการณ์
ทีมใดทีมหนึ่งนำอยู่
บอลนำ 3-0 นาที
เออ
85 แล้วเหตุการณ์มีนักเตะน็อกคาสนามผู้ตัดสินเป่ายกเลิกเกม
เออ อ่า
มันต้องกลับมาแข่งใหม่ 0-0 เนี่ยโอ้โห
<laughs>
เอาตรงๆในแง่ผลการแข่งขันน่ะไอ้ทีมที่มันนำ
เออ มัน
3-0 ณเวลานั้นมันคงแบบโอ้โห
ก็ต้องมีประท้วงแหละแต่คิดว่าอันนี้คงเข้าใจได้ง่ายๆเพราะว่าก็ยังเสมอกันอยู่ก็นะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ครับ ครับผม
ไปแข่งใหม่ปะ
ส่วนกรณีของทอมล็อกเยอร์นะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมลูตันนะฮะสโมสรก็บอกว่าต้องรอผลการตรวจก่อน
ครับ
นะว่าจะตัดสินใจว่าจะรักษาล็อกเยอร์ด้วยวิธีใด
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่อาจารย์บอกก็คือนักเตะเนี่ยมีอาการตอบสนองมีปฏิกิริยาที่ดีขึ้นแล้ว
ครับผมใช่
นะฮะก็เป็นกำลังหูจริงๆเหตุการณ์มันผ่านมาไม่ถึงปีนะสองเหตุการณ์นี้
อ่าอ่า
พอลูตันเนี่ยตอนเพลย์ออฟประมาณพฤษภาคม
ครับ
แล้วก็นี่มาต่อเนื่องธันวาแค่ไม่กี่เดือนนะ
เออภายในปีเดียวกันเนี่ยเออ
คุณน็อกสองรอบแบบนี้เฮ้ยผมว่าการที่คุณจะกลับมาเล่นอีกครั้งเนี่ย
เออเออ เออ
คุณต้องโอ้โหต้องใช้เวลาพอสมควรอ่ะ
ถูก
คือมันต้องมีความมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์เป็นครั้งที่3อ่ะ
เออ ใช่
เป็นกำลังใจให้กับทอมล็อกเยอร์นะครับกองหลังลูตันทาวน์กัปตันทีมนะครับ
ครับ อ่ะ
ในช่วงนี้เราเบรกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับไปดูที่บุนเดสลีกาบ้าง
ครับ ครับผม
มีข่าวอดีตนักเตะคนรักของอาจารย์แฮร์รี่เคน
<laughs>
ไม่ต้องถามว่าคือทุกวันนี้ยังรักอยู่ไหม
รักรัก
ยังรักอยู่นะอ๋อ
ไม่มีปัญหา <laughs> ผมไม่มีปัญหา
นะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามเบรกที่2ของ Match Point ครับ กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ครับ ของ Match Point นะฮะอ่ะช่วงนี้
ครับ
แฮร์รี่เคนเฮอริเคน
นะฮะขึ้นแท่นยิง 20 ประตูเร็วสุดในบุนเดสลีกานะครับบุนเดสลีกาเกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนบาเยิร์นมิวนิกนะฮะเปิดบ้านชนะสตุตการ์ด
ครับ
3-0 ได้ประตูจากแฮร์รี่เคน 2 ลูกและปิดท้ายจากคิมมินแจ
ครับ
แฮร์รี่เคนทำสถิติยิงในบุนเดสลีกา 20 ประตูจาก 14 นัดนะถือว่าเป็นจำนวนที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาทำลายสถิติเดิมที่อูเวซีเลอร์นะครับของฮัมบูร์กเคยทำไว้เมื่อฤดูกาล 1963-64 โดยใช้เวลาเป็นทั้งหมด 21 เกม
โหเรียกว่าสั้นกว่าตั้ง 7 เกมนะแฮร์รี่เคนใช้
ครับผม
14 นัดเองนะฮะกับ 20 ลูกนะครับ
ฮะ ครับและเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยอยู่อันดับ 3 นะโดยยิงให้ดอร์ทมุนด์ได้ใน 22 เกมเมื่อปี 2020 ขณะนี้นอกจากนี้นะเคนก็ยังนำห่างกริอาซี่กองหน้าสตุตการ์ดที่อยู่อันดับ
ครับ
2 ในตารางดาวซันโวถึง 4 ประตูนะครับส่วนสำหรับตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นตอนนี้อยู่ที่ 2 ตามหลังเลเวอร์คูเซ่น 4 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็เปิดบ้านถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมแม่จริงๆอยากให้แฮร์รี่เคนได้แชมป์อ่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้คราวนี้นี่ก็คือตั้งแต่สเปอร์ต้องโทษเลยล่ะ
ไม่แต่ณเวลานี้ตามหลัง 4 แต้มเตะน้อยกว่านัดหนึ่งเนี่ยดูสถานการณ์เหมือนจะเสียเปรียบเลเวอร์คูเซ่นนะแต่ว่าเขาก็ยังมองว่าสุดท้ายเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกจะแซงเลเวอร์คูเซ่นได้นะ
อ่ะเก็บแมตช์ที่เหลือเสร็จแล้วไอ้แมตช์เจอเลเวอร์คูเซ่นก็ไปพลิกกลับมาแค่นั้นนะฮะ
ครับผม ไปอีกหนึ่งเกมครับคู่ระหว่างโบคุมกับอูนิโอนเบอร์ลินนะฮะซึ่งผลการแข่งขันโบคุมชนะ
ครับ
3-0 นะฮะในระหว่างเกมมีการประท้วงแฟนบอลโบคุม
อ่า อ่า
เขาโยนเหรียญช็อกโกแลต
อ่าฮะ
อันนี้ก็คงเคยเห็นนะต่างประเทศมีแบบนี้เห็นคนไทยไปเมืองนอกอ่ะปรากฏว่าทาคุมะอาซาโนะแนวรุกของโบคุมไม่รู้แกหิวยังไงฮะแกก็เลยหยิบมากินส่วนที่เขาขว้างเหรียญช็อกโกแลตซึ่งเป็นขนมยอดฮิตเด็กลงมาเนี่ยเพื่อเป็นการประท้วงแผนงานของลีกซึ่งบุนเดสลีกามีแผนจะเปิดรับนักลงทุนต่างชาติ
เคย ครับ อืม
คือต้องบอกกันว่าบุนเดสลีกาเนี่ยเป็นลีกที่เขาไม่ให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในธุรกิจฟุตบอลนะ
ครับ อ่าฮะ
จะแตกต่างกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อ่า
แต่ตอนนี้เขามีแนวคิดว่าจะให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถือหุ้นเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรได้
นะครับโอ้โหนี่เหรียญพวกนี้ตอนเด็กๆได้กินกันหมดทุกคนแหละนะฮะก็
นะ ซึ่งอาซาโนะบอกว่าเห็นเหรียญขว้างไปสนามก็เลยหยิบมากินเพราะรู้ว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันสามารถสร้างพลังให้กับตัวเองได้และตัวเองก็ชอบกินช็อกโกแลตด้วย
ถูก อ่าฮะนะอาซาโนะตอนนี้ลงสนามในลีกฤดูกาลนี้ 15 นัดทำไปแล้ว 5 ประตูนะครับกับ 1 แอสซิสต์
เดี๋ยวอุ่นเครื่องเจอทีมชาติไทย
ครับ
คนนี้ติดด้วยเพราะบุนเดสลีกาเขาจบครึ่งฤดูกาลพอดี
มาเจอกัน
นะฮะไปที่เยอรมัน เนเธอร์แลนด์สิ
เนเธอร์แลนด์เอเดวิซี
นะฮะก็เกมระหว่างอาแจ็กซ์เจอกับ PEC สโว
ครับ
นะครับปรากฏว่า มีช็อตเขาเรียกว่าหมูหก
อ่าฮะ
แนวรุกของทีมอาแจ็กซ์ก็คือสตีเฟนเบิร์กฮูสนะครับ
ครับ
ไปดูจังหวะกันว่ามันหมูหกยังไงฮะ
เนี่ยดูสักนิด
เนี่ยโล่งๆปรากฏว่าจับเสร็จลั่น้
โอ ยตายแล้ว
นะฮะ โอ้โห
ทำไมไม่ปาดเข้าไปเลยอ่ะ
ก็เลยโดนแซวว่าแหมเหมือนกับดาวินนูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลนูนเยสนี่ไม่ยิงมาเป็น10 นัดแล้วนะฮะ
นะฮะ
พูดถึงอาแจ็คตอนนี้ก็ผลงานดีขึ้นนะครับจากที่เคยเป็นบ๊วยของตาราง
อ่ะ ไม่น่าเชื่อนะตอนที่อยู่บ๊วย
ตอนนี้ ขยับมาอยู่อันดับ 5 ของตารางเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะครับส่วนจ่าฝูงนี่เป็น PSV นี่ชนะรวดยังไม่มีเสมอยังไม่มีแพ้ใครเลยนะ
บ้าคลั่ง 16แมตช์17แมตช์รวด
ผลงานดีส่วนใน UCL ก็เข้ารอบน็อกเอาท์ตามอาร์เซนอลไปนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
มาดูที่ไทยลีกครับเรื่องของโปลิสเทโร
อ่าฮะ
FC โอ้เป็นสโมสรที่ตอนนี้น่าสงสารที่สุดแล้ว
อืม ครับผมคือก็นักบอลก็ยังไม่ได้รับเงินด้วยใช่ไหม
เห็นว่า 6 เดือนแล้ว
อ่าฮะ
ที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจ้าง
ครับคุณมาดามอ้อนะครับคุณนราพรชัยนินนะฮะรองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ของโปลิสเทโร FC เนี่ยนะครับ
ครับ
เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับกลุ่มทุนกัมพูชานะก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่ามาดามอ้อจะลาออกเพื่อรับผิดชอบความผิดพลาดที่ดีลกลุ่มทุนจากประเทศกัมพูชามาเนี่ยแต่ผลกลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงเพราะสโมสรค้างค่าจ้างนักเตะและทีมงานกว่า5เดือนแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววจะจัดการปัญหาได้นะครับทำให้มาดามอ้อยืนยันว่าจะไม่ลาออกเพราะเหมือนเป็นการหนีปัญหา
ครับ
แต่จะเร่งนัดกลุ่มทุนเขมรเข้ามาพูดคุยภายในวันที่ 20 ธันวาคมนี้หากไม่มาจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้รับการยืนยันว่าจะเข้ามาเคลียร์แต่สุดท้ายก็ผิดนัดนะครับ
ครับ
แม้นักเตะจะไม่ได้รับเงินเดือนแต่บางรายก็ยังทำหน้าที่ลงเล่นให้ทีมต้นสังกัดในนัดล่าสุดที่แพ้สุโขทัย FC คาบ้าน
แล้วเมื่อวานนี้นะฮะนำก่อน
2-3 2-0
2-0 สุดท้ายกลับมาแพ้สุโขทัย
ครับ
2-3 ไม่รู้เกี่ยวข้องกับที่ไม่ได้เงินค่าจ้างหรือเปล่า
อืม <laughs> เออ
กรณีก็น่าสนใจมากนะครับเนี่ยผมก็อยากรู้ถ้าสมมติวันที่
ครับ
20 เนี่ยไม่มาจริงๆเนี่ย
ทำยังไง
คุณจะไปดำเนินคดีอะไรเขาว่า
เออ
ก็เขาบอกก็เขาไม่ได้เข้ามาในประเทศอ่ะ
เออเออ
มันจะทำอะไรได้อ่ะ
นั่นน่ะสิ
คือประเด็นนี้ผมว่ามันเป็นกรณีศึกษาเลยนะ
อ่าฮะ
คุณจะให้ใครเข้ามาเทคโอเวอร์จะมาดูแลกิจการทีมมันต้องคุยดีๆมันต้องมีการตรวจสอบประวัติกันก่อนหรือเปล่า
นะฮะ ครับ
จริงๆเนี่ยฟุตบอลยุโรปก็เคยมีนะ
อืม
ที่เขาแซวกันแบบ เศรษฐีเซินเจิ้น
เออ
เข้ามาแล้วเหมือนจะรวยจริง
อ่าฮะ
ปรากฏว่าอ้าวสุดท้าย ทำทีมฟุบทำทีมแย่
อืมอืมอืม
ทีมอย่างพวกอินเตอร์มิลานก็เคยเจอหรือแม้กระทั่งมาลาก้า
อ่าฮะ อ่า
ในบอลสเปนก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับผม อืม
นะฮะเป็นกำลังใจครับโอ้โหสงสารนักเตะเลย
ครับ เออ
เห็นว่าจบเลกแรกเนี่ยถ้าสถานการณ์การเงินยังไม่ดีเนี่ย
อืม
วงแตกฮะ
ไอ้ไอ้ยา
คือบางคนมีที่ไป
อ่า
ไม่มีปัญหาหรอกเพราะอาจจะลดไปเล่นทีมเล็กหน่อยหรือว่าระดับลีกรองลงไปหน่อยเพราะคือมันต้องเอาความอยู่รอดอ่ะ
อ่า ครับ เออถูก
คืออยู่นี่คุณรับเงินเยอะจริงแต่คุณไม่ได้ตังค์
อ่า อ่า
<laughs> คุณยอมไปรับน้อยหน่อยแต่ที่มันได้ชัวร์ๆดีกว่า
เออ
ใช่ไหมนะฮะมันก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
ครับผม อ่า
ส่วนที่ทางสโมสรก็ไม่รู้ยังไงพอเจ้าของเก่าก็เหมือนจะปล่อยมือ
อ่า อ่า
ก็จะไม่ทำอะไรแล้ว
เออนะครับ
นะฮะ มาปิดท้ายฮะหมูปากน้ำนพพลแสงคำ
โอ้โห ถึงแม้ได้รองแชมป์ สอยคิวนะรองแชมป์สอยคิวโลกเนี่ยนะครับก็ยังโอเคนะหมูปากน้ำคุณนพพลแสงคำนะครับนักสอยคิวชาวไทยมือ 26 ของโลกชวดคว้าแชมป์สนุกเกอร์อาชีพโลกรายการ Scottish Open 2023 ไปแบบน่าเสียดายหลังจากเป็นฝ่ายแพ้แชมป์เก่าแกรี่วิลสันมืออันดับ 20 ของโลกจากอังกฤษ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่Meadowbanks นะครับ Sports Center เมืองเอดินเบิร์กนะฮะประเทศสกอตแลนด์เซต
ก็
ฮะ
ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะ
ครับผม session แรกเนี่ยวิลสันออกคิวได้อย่างร้อนแรงนะครับออกนำรวดเดียว 3-0 เฟรมแม้ว่าหมูปากน้ำจะเริ่มฮึดกลับมา 1-3 เฟรมนะครับแต่สุดท้ายวิลสันนะครับเก็บเพิ่มอีก 3 เฟรมนะครับโดยที่หมูปากน้ำเอาคืนได้อีกเพียง 1 เฟรมจบ session แรกวิลสัน
6-2 6-2 นี่ถือว่าโหกลับมาเล่นช่วงดึกนี่เป็นรองเยอะเพราะว่าวิลสันเนี่ยขอแค่3เฟรมแล้วก็ทำได้
6-2 นะครับ ครับผม ครับ 9-5 นะ
ถูกต้องครับ
ครับผมป้องกันแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จแต่ยังไงก็ตามครับ หมูปากน้ำนะครับได้รองแชมป์แต่รับเงินรางวัลปลอบใจในฐานะรองแชมป์ 35,000 ปอนด์หรือราว 1.5 ล้านบาท
นี่คือผลงานดีที่สุดในการเล่นอาชีพเพราะก่อนหน้านี้หมูปากน้ำดีที่สุดแค่รอบรองชนะเลิศ
อ่าฮะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เข้าชิงรอบรองนี่ชนะจอห์นฮิกกินส์มาด้วยนะครับ
อืม อ่าฮะ
ถือว่าผลงานดีมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจแต่จริงถ้าดูผลงานโดยรวมปีนี้ถือว่าหมูฟอร์มดีมากนะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
อันดับโลกนี่มีโอกาสจะลุ้นขึ้นไปอยู่ในระดับ1ใน16หรือว่า1 ใน20 ถ้าคุณเป็น1ใน16เนี่ยโอ้โหเวลาคุณแข่งรายการไหนคุณสบายเลย
อ่า ครับ อ่า
คุณไม่ต้องไปคัดเลือกคุณเป็นมือวางโดยเฉพาะไปเล่นชิงแชมป์โลกรายการที่
ครับผม
Crucible Theater นะครับ
อ่าฮะ
ที่สำคัญเนี่ยเงิน 1.5 ล้านเนี่ยโอ้โหมันเอาทำให้หมูมีอะไรทำได้เยอะเลยเพราะก่อนหน้านี้ทั้งหมูทั้ง
ใช่
F เองเนี่ยก็ออกมายอมรับมีปัญหาเรื่องปัจจัยเพราะว่าไปเล่นอาชีพที่อังกฤษเนี่ยตะเวนแข่งเนี่ยมันต้องใช้ปัจจัย
อืม อ่า อืม อืม
และสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่เงินรางวัลมันก็จะน้อย
ครับผมเอางี้เนี่ยแนะนำหมูเลยว่าโปลิศเทโร
ครับ
เข้ามาเป็นกลุ่มทุน <laughs> เออ
โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกหมูบอกนะฮะวันนี้ปิดท้ายครับลากันด้วยภาพของทีมซานโตสเปอร์ครับในลีกบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาที่จัดพิธีบรรจุชื่อของโทนี่พาร์เกอร์นะครับเข้าสู่หอเกียรติยศหรือว่า
ครับ ฮะ
Hall of Fame โทนี่พาร์เกอร์เป็นใครเป็นอดีตนักบาสชื่อดังชาวฝรั่งเศสเป็นตำนานของทีมสเปอร์รุ่นเดียวกับทิมดันแคน
อ่าฮะ อ๋อนะครับ
มานูจิโอบิลี่
อ่าฮะ
นะครับก็เคยได้แชมป์ NBA ถึง4สมัยด้วยกันครับโทนี่พาร์เกอร์นะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ส่วน Match Point วันนี้หมดเวลาครับกลับมาเจอกับเรา2คนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้อาจารย์เพชรและผมยุทธเราสลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ